ส่วนที่พะเยานะครับตอนนี้ก็หลายอำเภอนะครับที่ถูกน้ำท่วมอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอเชียงคำอำเภอดอกคำใต้แล้วก็อำเภอเมืองนะครับช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก็เกิดน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมบ้านเรือนชาวบ้านที่อำเภอเชียงคำอำเภอปงอำเภอเชียงม่วนนะครับก็มีการระดม กำลังฝ่ายปกครององค์กรส่วนท้องถิ่นชุดกู้ภัยนำเรือเข้าช่วยเหลือชาวบ้านนะครับแล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้นะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาน้ำป่าก็ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรแล้วก็ถนนเนี่ยสูงกว่าเมตรครึ่งนะรถเล็กไม่สามารถขับผ่านได้มวลน้ำยังคงหนุนสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนหลายพื้นที่นะครับในขณะที่อำเภอปงอำเภอเชียงม่วนอำเภอเชียงคำทางด้านคุณเกรียงไกรศรีปากเพราะนายอำเภอปงเนี่ยคุณคเนศคำนนท์นายอำเภอเชียงม่วนคุณทวัฒน์จรัสวรพัฒน์นายอำเภอเชียงคำพร้อมปลัดอำเภอฝ่ายป้องกันองค์กรส่วนท้องถิ่นและก็ชุดกู้ภัยนั้นก็ลงพื้นที่นะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัย นี่ฮะ ตอนนี้เนี่ยที่พะเยาเนี่ยหลายพื้นที่นะครับแล้วก็ที่พะเยานั้นเนี่ยปรากฏว่าเกิดเหตุนะครับ มีลุงชัยนะครับติดกระท่อมกลางนาถูกน้ำป่าพัดนาจนต้องใช้โดรนเนี่ยเข้าไปช่วยนะ
อืม
นี่เดี๋ยวให้ไปดูเหตุการณ์ระทึกนะครับ
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวนั้นรายงานนะครับเกิดฝนตกหนักทั้งวันทั้งคืนเกิดน้ำป่าไหลหลากที่อำเภอปงเนี่ย ตรงกลางที่มีตรงนั้นแหละมันเป็นกระท่อมอยู่นะคุณผู้ชมครับ ปรากฏว่าน้ำมาอย่างรวดเร็วครับคุณชัยอายุ56 ปีนะครับเดินตามลำน้ำห้วยไปในไร่นาท้ายหมู่บ้านนะเพื่อเก็บสิ่งของจากกระท่อมปรากฏว่าน้ำมันมานะฮะคุณชัยก็เลยต้องไปเกาะต้นไม้อยู่โน่นนะเสื้อเขียวไกลๆอ่ะ
โอ้โฮ โอ้โฮ
นะ อยู่แบบนี้นะ ไม่สามารถที่จะฝ่ากระแสน้ำเนี่ยกลับขึ้นฝั่งได้นะ
อันนี้มัน ค่ะ
ก็ตะโกนขอให้เพื่อนบ้านช่วยแต่ไม่มีใครสามารถลงไปช่วยได้นะสุดท้ายเนี่ยต้องไปแจ้งอบต.ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเอารถแบ็คโฮฮะ ใช้แขนรถไปเนี่ยนะไปให้ช่วยแต่แขนมันไม่ถึงนะคุณผู้ชม แขนมันไม่ถึงกระแสน้ำไหลแรงฮะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องใช้โดรนแบบนี้คุณผู้ชม
อ๋อ เป็นโดรนนะ เป็นโดรนกู้ภัยใช่ไหม
ครับเขาเป็นโดรนพ่นยาฆ่าแมลง
เออ แล้วเอามาเป็นดัดแปลง
เอามาดัดแปลงมากู้ภัย
อ๋อ
คือโดรนตัวนี้มันสามารถที่จะใช้พ่นยาได้
ค่ะ
ใช้ในการเกษตร
นะ นี่คือนาทีที่น้ำป่าไหลเชี่ยวกราดมาอย่างรวดเร็ว นะ แต่ที่สุดแล้วก็สามารถช่วยเหลือลุงชัยได้
นี่ฮะ ได้นี่ฮะ โอ้โดรนลำใหญ่นะ
ค่ะ
พาคุณชัยเนี่ย ข้ามฝั่งได้
อืม
โชคดีไปนะที่ตรงนั้นเนี่ยมันจะมี ต้นไม้เนี่ยคอยชะลอน้ำความแรงของน้ำไว้
ค่ะ อันนี้คือที่พะเยาใช่ไหมหลายคนกังวลใจเรื่องของน้ำป่าไหลหลากนี่แหละนะคะที่พิษณุโลกเองก็เช่นเดียวกันอำเภอเนินมะปรางนะคะตอนนี้เรียกว่ามีน้ำหลากลงมาจากเทือกเขาเพชรบูรณ์อย่างต่อเนื่องแล้วก็ตรงจุดแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยทางด้านของผู้สื่อข่าวก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าบางจุดนั้นยังไม่รับผลกระทบนะคะแต่ประชาชนในพื้นที่ลุ่มต่ำตอนนี้มีการเก็บข้าวเก็บของขึ้นที่สูงที่เชียงรายก็เช่นเดียวกันนะคะสถานการณ์น้ำท่วมรุนแรงในหลายพื้นที่มีผู้ที่ใช้
ใช่ครับ
TikTok เนี่ยมีการโพสต์คลิปแล้วบอกว่าน้ำเนี่ยมันมาไว รถก็ไหลไปกับน้ำเลย นะนี่คือกระแสน้ำที่มาอย่างไวมากนะคะแล้วก็หลายคนก็กังวลใจเป็นห่วงทั้งรถราแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่ง จะได้ถึงใจทุกประเด็น อินเทรนด์ทุกสถานการณ์ กับข่าวเด่นทั่วไทย เร็ว ลึก ครอบคลุมทั่วไทย